ชมกันต่อในเซตที่สี่ของการแข่งขันนะครับ หลังผ่านสามเซตแรกไปแล้วผลปรากฏว่านครนนท์ทรีบอร์ดแบนนั้นนำนครราชสีมาอยู่ สองต่อหนึ่งเซตครับ เซตแรกนครนนท์ถือว่าเล่น ได้ดีนะครับเอาชนะนครราชสีมาไปก่อนนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าโคราชจะหาจังหวะของตัวเองไม่เจอครับก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาตั้งเกมมาใหม่ในเซตที่สองพอเซตที่สองปุ๊บเนี่ยโคราชถือว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับเอาชนะไปได้ถึงยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ดคะแนนแต่ว่า เซตที่สามครับเกมที่คู่คี่สูสีครับ เหมือนโคราชนะจะกลับมาได้ในช่วงปลายเซตแต่ว่าก็กลายเป็นนครนนท์ที่มาเบียดชนะได้ในคะแนนสำคัญนะครับ ทำให้เกมการแข่งขันในเซตนี้นะครับถ้าหากว่านครนนท์ทรีบอร์ดแบน สามารถเอาชนะนครราชสีมาได้นี่ก็จะทำให้คว้าชัยชนะในแมตช์นี้ทันทีครับแต่ว่า ถ้าพลาดไปนะครับ การแข่งขันก็จะต้องไป วัดหาผู้ชนะกันต่อในเซตที่ห้าครับ ซึ่งถ้าถึงเซตที่ห้าการแข่งขันนั้นแน่นอนว่าก็จะไม่มี ทีมไหนมีโอกาสคว้าสามคะแนนเต็มนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับนครนนท์มีโอกาสคว้าสามคะแนนเต็มถ้าหากว่า ไม่เสียเซตนี้ครับ ต่อในข้ามไปก่อนครับ ขึ้นมาตี ลงไปครับ โอ้โหเจอบล็อก under ขึ้นมาครับแล้วก็ตี ยังอยู่ครับ นครราชสีมานี่พยายามจะ ต้องกลับมาให้ได้ในเซตนี้ทำให้มุ่งมั่นเหลือเกินครับแล้วก็ได้คะแนนนี้ไปครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ครับ เสิร์ฟไปติด ยังไม่ขาดกันนะครับในเซตแรกอ่าใน ในช่วงแรกของเซตที่สี่ครับ มณิชยาจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาครับมณิชยา แล้วก็ ตีอัดบล็อกเลยนะครับ ขึ้นมาตีจากสามเมตร ยังไม่ดีพอครับรัศมี โอ้โหแล้วนี่ครับ ความมั่นใจของนครนนท์นั้นยังไม่หายไปนะครับ ทำเอากรวิกา อภิญญาพงษ์นั้นแม่ พุ่งไปรับลูกนี้เอาไม่อยู่ครับ ขึ้นมา under ขึ้นมาแล้วก็ตี ยังเอาไม่อยู่ครับ แล้วก็โอ้โหวางลึกไปถึงเส้นหลังนี่ วางได้แม่นจริงๆครับตอนนี้เริ่มจะสนุกกับการเล่นนะครับนครนนท์ เซตขึ้นมาครับโอ้โห อ้าวโชคดีครับโอ้โห ได้คะแนนแบบมีโชคนะครับรัศมีสุภมูล เซตมาแล้วก็โอ้โหตีออกไปเองครับ วาสนา วาสนาสว่างศรีครับ ปีนี้ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ตัวตีบอลเร็วดีกรีทีมชาติ พยายามตีให้ครูดบล็อกแล้วก็สำเร็จครับ ในช่วงที่ ทีมชาติไทยนั้นจะมีการแข่งขันสองรายการใหญ่นะครับ โค้ชออสก็ต้องมีการตัดสินใจนะครับเลือกระหว่างทีมชุดใหญ่หรือว่าทีม นักกีฬาหน้าใหม่ๆที่จะเข้ามาทำการแข่งขันกันครับ โดยที่โค้ชออสนะครับก็ จัด สองแผนครับ โดยให้พลดาพวกนักกีฬาหน้าใหม่นั้น ที่มีโอกาสเข้ามาคัดเลือกติดทีมนะครับไปลองทีมที่เวียดนามนะครับในศึก วี ที วี Cup นะครับในขณะที่ชุดที่ดีที่สุดนะครับจะไปที่จีนครับ ลงเล่นในรายการสี่เศร้า โอ้โหมาช่วยกันสองคน แม่ยังอยู่ด้วยครับสุดยอดเลยครับคะแนนนี้ถ้าได้ล้นมาโอ้โหแม่ริเวโรยังเร็วครับและขึ้นมาตีโอ้โหเป็นคะแนนของนครราชสีมาครับแต่ต้องชมนครนนท์ว่าสู้ได้ดีมากๆเลยนะครับคะแนนนี้
อดหน่อยนะอดทนหน่อยนะสิบห้าแต้มนะแค่ยี่สิบห้าแต้มนะ ยังไม่ถึงยี่สิบห้าแต้มยังไม่เกมบี้กันไป
เราเห็นแล้วพี่ว่ายังไม่ลงไปไม่ได้
ใช้เสียงให้หน่อยเสียงให้สื่อกันหน่อย เสียงขึ้นได้เราทำเคาน์เตอร์ให้แตกได้ โอกาสชนะเป็นของเรา
เซตมาใช้จังหวะสองครับอ้าวล้นข้ามมาแล้วยังไงครับ ต้องทิปต้องฟรีบอลข้ามมาให้กับนครราชสีมาครับขึ้นมาตีโอ้ตีแรงนะแต่ว่ายังเหนียวครับยังวางแผนในเกมรับกันได้ดีนะครับนครนนท์ ไปเบิ้ลบอลอีกครับโอ้โหกลายเป็นแต้มของโคราชแบบฟรีๆเลย อืมตีครูดลงไปครับ เซตขึ้นมาแล้วก็ ตีไม่ถนัดครับต้อง เอาให้ข้ามเฉยๆครับแล้วต้องไปซื้อที่บล็อกเอาครับโคราช แล้วอย่างนี้ยังไงครับจะทิปข้ามมาลงไม่ลงยังไม่ลงเลยครับฟรีบอลข้ามมาก่อน เซตขึ้นมาเจอบล็อกเลยครับโอ้โหสิบต่อเจ็ดครับนครราชสีมานำลุ้นเพื่อที่จะไปแข่งต่อในเซตที่ห้าของการแข่งขันนะครับนครราชสีมา อาจจะขอดูครับขอ challenge เป็นคะแนนของนครราชสีมานะครับ เสิร์ฟ ขึ้นมาตี ไม่เด็ดขาดครับช่วงนี้นครนนท์ เขาเจอสวนเลยครับ จังหวะการเล่นตอนนี้นครราชสีมาดูดีกว่านะครับ
เฮ้ย บอลตัวเซตอยู่หน้านะใช้ความได้เปรียบหน่อยตีให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์หน่อยอย่าประคองดิประคองไม่ได้แต้มนะใส่เลยใส่ได้ไป เป็นยังไง มันห่างวะ วางไว้เปรียบหน่อยบางนะ เอาใหม่ปรับมันบอกกันดิเองไม่บอกกันน่ะ
เกมนี้ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ทั้งสองทีม ฟอร์มดีไม่สม่ำเสมอตลอดทั้งแมตช์ เซตขึ้นมาครับ แล้วก็ตีครูดบล็อกลงไปครับเนี่ยครับโค้ชบอกให้ตีแบบ ไม่ต้องยั้งมือ โอ้โหนี่ครับ การเข้าทำของนครราชสีมาช่วงนี้นี่ดูดีกว่านะครับวณิชยาลงข้างหลัง เสิร์ฟลงครับ ลงหรือเปล่าออกนะครับผู้ตัดสินบอกออกครับ ออกไปจริงๆนะครับตรงนี้ ขึ้นมาตีครูดลงไปครับ ถ้าแข่งขันกันต่อในเซตที่ห้าจะเป็นเซตสั้นนะครับ ได้ถึงสิบห้าคะแนนก่อน โดยที่ทีมตาม ตามอย่างน้อยสองคะแนนนะครับ ก็จะได้ชัยชนะไป อันนี้กาวิกาเสิร์ฟเสิร์ฟมาดีนะครับก็เลยทำให้ เกมรับของนครนนท์นั้นมีปัญหาแล้วเนี่ยครับพอตั้งมาแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ นครราชสีมาได้อีกหนึ่งคะแนนครับเป็นสิบสี่ต่อสิบเก้าแล้วไปสิบสี่ต่อเก้านะครับขออภัย กาวิกาเสิร์ฟ บอลแรกใช้ได้แล้วคืนมาตีโอ้โหบล็อก แน่นปึ๊กเลยครับบล็อก รัศมีสุภมูลนะครับ วันนี้ช่วยทำคะแนนให้กับทีมได้หลากหลายนะครับทั้ง การ ได้คะแนนจากเกมรุกและเกมรับ เริ่มเหนียวครับได้คะแนนนี้จะ เข้าสู่ช่วง Technical Timeout ครั้งที่สองในเซตนะครับ สำหรับนครราชสีมาจะได้หรือเปล่าโอ้โหตอนนี้เซตพลาดแล้วนะครับเซตผิดแล้ว คือไปเอา รัศมีเซตนี่เซตไม่ได้ครับ ไม่ใช่ธรรมชาติของเธอ ตั้งมาโอ้โหตีไม่ได้ครับบอลต่ำเกินไป รัศมีตีไม่ได้ ตามมาแล้วครับนครราชสีมาต้องขอเวลานอกครับ เสียคะแนนติดๆกันแบบนี้ไม่ดี
บอลเสิร์ฟบอลรับเสิร์ฟตอนนี้ก็เสิร์ฟนะแซงก็ดูขยับด้วยช่วยขยับขยับมาเราเห็นมากพยายามใช้เสียงเนี่ยเรื่องเรื่องรับเนี่ยต้องใช้เสียง เราใช้เสียง นะรับไม่เข้า แล้วบอลลุกตอนนี้มีสองคนใช่ไหม อ่า รับไม่เข้าให้ได้ นะ หน้าสามนะเอาโอเคหน้าสาม
<laughs>
โอ้เสิร์ฟออกครับ
โอกาสได้ โอ้เล่น เดี๋ยวบอลไม่มีอะไรคิดมากแต่รอรอ แต่เอ็กเอ็ก บอลเคาะจังหวะที่มันเคาะจะมารอ
ครับโอกาสของนครราชสีมานี่ อยู่ในเซตนี้แล้วนะครับต้องพยายามได้เซตนี้เท่านั้นนะครับถึงจะมีโอกาสกลับมา ลุ้นเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ครับ ทำได้สวยมากนะครับจังหวะนี้ ทางอำพรย่าผา หลายคะแนนสำคัญสำคัญนั้นมาจากอำพรทั้งนั้นเลยครับนครนนท์ เพราะว่าเป็น กีฬาที่ เก๋านะครับช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับใน ทีมนครนนท์ทรีบอร์ดแบน เสิร์ฟมาครับ คืนเซตตี สวยงามครับจังหวะนี้ ค่อยๆไล่ตามขึ้นมานะครับ สิบสาม สิบเจ็ด ถือว่าแก้เกมได้ผลเลยนะครับ สำหรับคุณธนกิจอินเลี้ยง ในทีมก็มี ผู้ช่วยอย่างคุณสถาพรเดซิรินะครับ ครับ นครนนท์ฟรีบอร์ดบอล กลับมาเป็นแต้มของนครราชสีมาบ้างครับ เซตขึ้นมาครับแล้วก็โอ้โหตี ยังอยู่ครับขึ้นมาตี ยังไม่ได้ครับแล้วยังไงครับ พลิกลงไป เซตขึ้นมาครับแล้วตีพลิกไม่ได้ครับ ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับมา เจอบล็อกครับ อัดตีไปติดเน็ตนะครับลูกนี้อำพรยะผา เซตขึ้นมาครับแล้วก็หยอดอื้อหือ ยังอยู่ครับอีกครั้งหนึ่งครับขึ้นมาตีลงไป เซตมาแล้วก็ตีเจอบล็อกโอ้โหยัง พยายามจะแก้ไขแต่ว่าแก้ไม่ขึ้นจริงๆครับ ยังพยายามตามติดขึ้นมานะครับนครนนท์ เซตมาแล้วก็มายังได้อยู่ครับ ขึ้นมาตี ยังไงครับสวยมากครับจังหวะนี้ สุดท้ายในทีมต้อง ลองใช้บริการของหัตยาบำรุงสุขครับ บอลเร็ว ต้องขอเวลานอกครั้งที่สองเลยนะครับ เพราะตอนนี้เกมของนครราชสีมานั้น เริ่มจะกลับมาจับจังหวะได้ดีครั้งหนึ่ง
แก้เราหลอด สองมือสี่มือใช่ไหม ตีก็ตียากทำไม เรียกแจ็คก่อนพร้อมไปเลยพร้อมไปเลยให้เลยยังไงเนี่ยไอตัวกลางมันไปนู่นอยู่แล้วตัวโค้งมากกว่ามันไปนู่นแล้วหลุดล็อกเกี่ยวแล้ว เอาใหม่ดิ กี่แต้ม บอลแรกดีแล้วนะบอลแรกดีแล้วนะแรกดีแล้วนะสมาธิอยู่ตรงเนี้ย
เอ๊ะ เมื่อเซตเมื่อกี้นี้เซตนู้นนะนะท้ายเกมเราเก็บขึ้นได้
นะไม่ไม่คือแต้ม เมื่อกี้เหลือห้านี่เหลือสี่แล้วมาได้เหลือสามแล้ว
ท้ายเซตนะครับท้ายเซตที่แล้ว ทรีบอร์ดแบนมาดี ผู้ช่วยบอกเอาแบบเดิมอีกทีหนึ่งครับ แต่ว่านครราชสีมาจะปล่อยหรือเปล่าครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกครับ พลิกเน็ตมายังอยู่ครับทรีบอร์ดแบน ทิปมาลูกนี้นี่ทิปแรงเกินไป เจอสวนกลับมาจังหวะนี้นี่ยังเป็นโอกาสของนครนนท์ทรีบอร์ดแบนครับทำได้ดีมากครับจังหวะนี้ นี่ครับ อัมพรย่าผาอีกแล้ว มียี่สิบเก้าปีนะครับอัมพรย่าผา โอ้โหทิปมาดีจริงๆนะครับ คุณนิชยาหลวงทองหลาง
นครราชสีมาขอเปลี่ยนตัวหมายเลขแปดออกหมายเลขสิบสี่เข้า
ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดนะครับนครราชสีมา ลุ้นเพื่อที่จะไป ลุยต่อในเซตที่ห้าครับเอาครับเข้าใกล้นะครับอีกสองคะแนนครับนครราชสีมาจะชวนนครนนท์ไปลุ้นกันต่อในเซตตัดสินเซตที่ห้า เซตที่แล้วนี่น่าเสียดายนะครับนครราชสีมานั้นมาเกือบดีแล้วครับแต่ว่าไปแผ่วในช่วงปลายเซต อ้าวรับไม่ดีครับ อารัต
ทีมสโมสรนครนนท์ขอเปลี่ยนตัวหมายเลขสิบสองออกหมายเลขสี่เข้า
ถ้ากลับมาได้นี่ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยนะครับของนครนนทรีบอร์ดแบน เสิร์ฟมาครับเสิร์ฟแรงลงที่ท้ายคอร์ดครับ สิบเก้า ยี่สิบสามโอ้โห ได้รับคำชมจากพี่ๆเลยครับ สุวัจนีแก่นสานะครับ ปีนี้เพิ่งจะยี่สิบปีครับ อ่าคราวนี้ขึ้นมาตีบล็อก อือหือ คราวนี้บล็อกจะทำงานได้อีกหรือเปล่าครับบล็อกช่วยให้นครนนท์มีโอกาสได้ขึ้นมาตีแต่ต้องย้อนหลังนิดนึงหนึ่งสองขึ้นมาตีโอ้โหยังเหนียวครับนครนนท์เหนียวมาก โอ้โหโคราชก็โชว์ความเหนียวเหมือนกันวัดกันที่ความเหนียว วัดกันที่ความเหนียวแล้วครับตอนนี้ขึ้นมายันกันหน้าเน็ตยัง สู้กันสนุกทีเดียวครับ แล้วยังไงครับคะแนนนี้จะจบอย่างไรครับรัศมีตียังไม่อยู่ครับ ยังไม่ล้นนะครับมีโอกาสนครนนท์ทิปเบาๆครับมหารัศมีไปเกี่ยวขึ้นมาล้นข้ามมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจบที่คะแนนของนครนนท์ครับโอ้โห ไม่ยอมคะแนนนี้อาจจะเป็นคะแนนที่ทำให้กำลังใจของเจ้าถิ่นนั้นกลับมาก็ได้ครับ ตามหลังสามคะแนนนะครับ
หน้าขวาแล้วใครหน้ากลางเบียร์แล้วใครหน้าซ้าย อ่า ก็ไม่มีปัญหา หมีตีก็ยังได้ชักทางซ้ายชักขวา อ่า โอเคนะ
ขึ้นก่อนจังหวะเว้ยรอสักนิดนึง
ได้นะ
ดูว่าจังหวะของเกมจะเป็นยังไงครับในช่วงที่นครนนท์นั้นถูกกดดันมากกว่านะครับ โคราชเสียเซตที่แล้วเพราะพลาดในช่วงปลายเซตนี่แหละครับมาอีกแล้วครับคะแนนนี้ โอ้โหนี่เหมือนเอาไฟแช็กเนี่ยยื่นไปให้นครนนท์ครับจุดไฟขึ้นมาแล้วครับจี้ตามมาเป็นเหลือแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับจากที่ดูเหมือนจะไม่มีโอกาสครับ จะเป็นเซอร์ไพรส์ในเซตนี้และเป็นเซอร์ไพรส์ของแมตช์นี้เลยนะครับถ้าหากว่านครนนท์ตีแบบดันกลับมาได้ สำคัญครับคะแนนนี้เพื่อที่จะบีบเข้ามาให้เหลือหนึ่งคะแนน รัศมีตีแล้วก็ตีออกครับ ตีออกครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับเกมนี้นี่มันพลิกไปพลิกมาครับ รัศมี ตีซะหนีตัวบล็อกหนีตัวรับ แล้วก็หนีเส้นออกไปเลยครับรัศมีมาแล้วก็ใช้บอลเร็วบอลเร็วก็ยังฆ่าไม่ตายมีโอกาสตั้งขึ้นมาต้องวิ่งมาตีแบบไม่ถนัดนะครับ ได้ให้รัศมีล้นโอ้โห ตีเสมอครับ นครนนท์ตีเสมอเป็นยี่สิบสามคะแนนเท่ากันแล้วครับโอ้โหเกมนี้ สนุกจริงๆครับในช่วงปลายเซต นครราชสีมาทำท่าเหมือนจะได้มีโอกาสไปลุ้นต่อในเซตที่ห้าแล้วนะครับ แต่ว่าไปไปมาๆนี่จังหวะของเกมมันกลายเป็นนครนนท์ทำคะแนนแล้วจะเอาชนะในเซตนี้เลยเลยครับ คืนมาตีโอ้โหดูครับคะแนนไม่มาเลยนะครับคะแนนหยุดชะงักเป็นนครนนท์ที่มีโอกาส แต่ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าครับรัศมีอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ครูดบล็อกก็ยังไม่ได้ฟรีบอลข้ามไป จะใช่รัศมีหรือเปล่าคราวนี้ใช้บอลเร็วก็ยังไม่ได้ครับรัศมีจะได้หรือยังทิปทิปไม่ข้ามครับโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ นครนนท์มีโอกาสได้ match point นะครับโอ้โหเป็นเป็นวันที่นครราชสีมานี่ปวดหัวครับ แม่ match point ครับ match point ทั้งๆที่นครราชสีมามีโอกาสที่จะ ปิดเซตนี้นะครับนำอยู่ถึงห้าคะแนนโดยประมาณ แต่ว่าก็โดนนครนนท์กลับมาครับแล้วคะแนนนี้ถ้าไม่ได้นี่ก็แพ้เลยนะครับโคราชรัศมีโอ้ยังไม่ได้ครับดู เอาครับโด่งๆไว้ก่อนครับฟรีบอลซื้อเวลา หายใจลึกๆครับขึ้นมาตีลูกนี้ออกครับโอ้โห กลับโคราชเลยครับนครราชสีมาหลังจากที่ได้คะแนนที่ยี่สิบสามแล้วหยุดอยู่ในตรงนี้นานมากนะครับ ตามมาจากห้าคะแนนนะครับได้เจ็ดคะแนนรวดชนะแมตช์นี้ไปเลยนะครับนครนนทรีบอร์ดแบน โอ้โห สกอร์นี่เท่ากับการแข่งขันในเซตที่สามเลยนะครับ โอ้เป็นเกมที่ต้องชมหัวจิตหัวใจของผู้เล่น นครนนทรีบอร์ดแบนจริงๆนะครับชนะไปนะครับสามต่อหนึ่งเซตยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังมีการถ่ายทอดสดการแข่งขัน วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบสี่ กันอีก